เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ เราจะพามาดูพืชเศรษฐกิจสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามแล้วก็ไม่รู้จักกันดี
ในโรงเรือนนี้นะคะเป็นฟักทองบัตเตอร์นัทนะคะ มันเป็นพืชตระกูลแตงนะคะเป็นพืชเถาเลื้อยนะคะเขาจะมีเบต้าแคโรทีนค่อนข้างสูงนะคะแล้วเวลาเอาไปทำอาหารเนี่ยก็จะอร่อยมากคิดอะไรไม่ออกผ่าแล้วนึ่งแค่3นาทีก็ได้ทานแล้วนะคะรูปร่างของเขานะคะมีป่องข้างล่างนะคะเนื้อของเขาจะอยู่ข้างบนนี้ทั้งหมดนะคะเม็ดเขาจะมีนิดเดียวที่ส่วนข้างล่างนะคะ วิธีการปลูกนะคะเราเริ่มจากการเตรียมดินตีดินนะคะตีดินก่อนเอามาตากแดดก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้วิธีการใช้ปุ๋ยที่เราหมักแล้วก็ขึ้นร่องนะคะระยะปลูกห่างกันที่ 45-50 เซนนะคะต่อ1ต้นประมาณ1สัปดาห์นะคะเราจะไม่ให้อะไรเขาทานเลยไม่ให้ปุ๋ยเราจะให้แค่น้ำเปล่าแค่นั้นนะคะบัตเตอร์นัทจะดูแลง่ายค่ะเราจะให้เขาแค่ปุ๋ยสูตรเสมอแค่นั้นเพราะว่าเขาจะออกลูกเป็นช่วงๆนะคะเราก็จะให้เป็น15เสมอ1สัปดาห์เราให้ปุ๋ยเขา1ครั้งนะคะ ระยะเวลาในการปลูกนะคะจากที่เริ่มต้นปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวได้ในชุดแรกอะค่ะเราจะใช้เวลาประมาณ1เดือนครึ่งหลังจากนั้นเราก็จะเก็บเกี่ยวเขาไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง3เดือนต้นเขาถึงจะโทรมลง
ต้องขอขอบคุณปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกนะคะ ที่นำเรื่องราวสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคย ในช่วงเกษตร 5.0 ค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก